และตอนนี้ครับผล 3 คนสุดท้ายอยู่ในมือผมแล้วครับ ทั้ง 5 คนพร้อมไหมครับ และคนแรกที่เข้าสู่รอบ 3 คนสุดท้าย มิสแกรนด์น่าน 2024 คนแรกได้แก่หมายเลขอะไรดีครับ MGN 02 ครับเมจิ พลอยพัชชา ธนบูรณ์ภูสิทธิ์ครับ นี่คือผู้เข้ารอบคนแรกของเราในวันนี้ครับ และผู้เข้ารอบ top 3 มิสแกรนด์น่าน 2024 คนต่อไป ได้แก่ MGN 08 แคท ชัญญธิดา มติยาภักดิ์ครับ และตอนนี้นะครับ ด้านหลัง เหลือสาวงามที่เพียบพร้อมมีครบทั้ง 4B ถึง 3 คนด้วยกัน แต่ที่นั่งและตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของใคร ผู้เข้ารอบ top 3 มิสแกรนด์น่าน 2024 ท่านสุดท้ายได้แก่หมายเลขอะไรดีครับ ผู้เข้ารอบ top 3 มิสแกรนด์น่าน 2024 ได้แก่ MGN 06 ครับเนส ประกายเพชร และนี่คือผู้เข้ารอบ 3 คนสุดท้ายของเรานะครับในวันนี้ส่วน 2 ท่านด้านหลังไม่ต้องเสียใจนะคะพี่กันเป็นกำลังใจให้วันนี้ ทำดีที่สุดแล้วขอเสียงดังๆให้กับน้องเกลและหมิวพีด้วยครับ เก่งมากๆสู้ต่อนะคะและตอนนี้ครับ 3 คนของเราคือผู้เข้ารอบ Top 3 Miss Grand น่าน 2024 หนึ่งในนี้แหละครับจะเป็นผู้ครอบครองมงกุฎ ตำแหน่งที่สูงที่สุดในปีนี้กับตำแหน่ง Miss Grand น่าน 2024 ทั้ง 3 คนขาพร้อมไหมครับ ให้น้องๆคลายความตื่นเต้นสักครู่เดียวก่อนจะไปรับโจทย์จากพี่การนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอไมค์ให้น้องเชอเอมนิดนึงครับ เชิญเลยครับ เชิญเอมนั่งอยู่ตรงกลางเลยครับ เชิญครับ คำถามง่ายๆเลยครับน้องเอม วันนี้มาที่นี่ครับผมรู้สึกอย่างไร แล้วก็มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆทั้ง 3 คนก่อนจะออดิชั่นในรอบสุดท้ายครับ
จะให้คนอย่างเอมแนะนำเรื่องร้องเพลงเหรอคะ
เอาเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ครับน้องเอมครับ
จริงจริงๆน่าจะถามก่อนรอบตอบคำถามนะคะ
พอดีคิวเพิ่งส่งมาครับ
ไม่ช็อตเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าดิฉันมีสิทธิ์ไหมคะที่จะพูดในประเด็นนี้
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ขอบคุณค่ะคนจนรู้สึกปลื้มใจ
ตอนนี้พี่กันว่าไม่จนแล้วนะพรีเซนเตอร์เข้ารัวๆแบบนี้เชิญเลยครับ
เอางี้ดีกว่าค่ะ เราจะมีถามคำถามอีกไหมจะได้แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ตอนนี้ Final Question ของเราไม่มีแล้วครับ ตอนนี้จะเหลือแค่ Audition รอบสุดท้ายในการโชว์ความสามารถพิเศษครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตพูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ คือรอบสุดท้ายเนี่ยบอกตามตรงว่าเอไม่ได้มีความสามารถด้านดนตรีหรือว่าร้องเพลงที่จะแนะนำได้แต่สิ่งหนึ่งที่มีมากกว่าคนอื่นคือร้องเพลงเพี้ยนแล้วก็เต้นไม่ได้ ใน3คนนี้นะคะถ้าใครไม่ได้ถนัดทางนี้แล้วก็กำลังกลัวอยู่อยากจะบอกว่า มันจะตลกค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าจะมีคนที่ไม่เข้าใจจังหวะการเต้นของเราแต่ว่าวันนี้เราแข่งแค่วันเดียววันเดียวในชีวิตนะคะทำตัวเองให้สนุก ร้องเพลงเต้นอย่างที่เราต้องการโชว์อย่างที่เราต้องการ แล้วก็ถ้าเวลามันผ่านไปอะค่ะมันอาจจะกลับมาเป็นเรื่องที่เราภูมิใจก็ได้ว่าเราเจอโจทย์ที่เราทำไม่ได้แต่ว่าเราก็ยังเต็มที่ถ้าสมมุติว่าเราพยายามกักกักอะค่ะนอกจากที่ทุกคนจะดูออกว่ามันกักแล้วเราจะยิ่งเสียกำลังใจอะวันหน้าเราจะเสียดายค่ะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเต้น T-pop ไม่เก่งหรอกแต่ถ้าวันนั้นอะเราตีลังกาล้อเกวียนทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะมีอะไรใส่ให้สุดค่ะ เราเคยเป็นไวรัลด้วยเพลง Hello Mama ที่ไม่เพราะเลย นะคะซึ่งมันกลับร้ายกลายเป็นดีได้เพราะทุกคนคิดว่าเอมีสปิริตจริงๆไม่ได้มีสปิริตหรอกค่ะตอนนั้นพยายามไม่มองหน้ากรรมการ คิดซะว่านี่คือวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้วพรุ่งนี้โลกจะแตกจะไม่มีใครเห็นการเต้นการร้องของคุณอีกแล้วคิดแบบนั้นเอาไว้แล้วทำให้เต็มที่ค่ะขอชื่นชมผู้เข้าประกวดทั้ง3คนนะคะที่ผ่านรอบตอบคำถามมาได้แล้วก็ รอบของการเดินชุดว่ายน้ำการทำกิจกรรมต่างๆนะคะขออภัยนะคะถ้าเรียกชื่อไม่ถูกคน ซ้ายสุดนะคะของมือเอม present ผ้าได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำผงมวยแล้วดูระหงดูสง่างามนะคะ คนกลางก็ขออนุญาตไม่พูดอะไรมาก จริงๆคำแนะนำของเอไม่จำเป็นนะคะ เพราะเขาเต็มที่มาตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้ว ก็ขอให้ keep energy ต่อไปนะคะ เพราะว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป ปิดตรงกลางไว้ค่ะ ปิดตรงกลางไว้ ส่วนคนริมสุดด้านขวามือของเอมนะคะ ต้องบอกว่าคนนี้ผมสวยมาก อันที่จริงคนนี้คือ B body สวยมากนะคะ เลือกชุดได้เข้ากับตัว แล้วก็ยิ้มสวยมีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์เลย ถ้าสมมุติว่ารอบต่อไปเนี่ยเป็นโจทย์ที่เข้ากับตัว น้องเนสแล้วด้วยอะค่ะ เชื่อว่าทุกคนจะหลงรักในความเป็นตัวเราแน่นอน เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะทั้ง3คนขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆครับ ไหนใครบอกว่าไม่มีประโยชน์พี่กันว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะและนี่คือน้องเชอเอมนะครับมิสแกรนด์ลำพูน 2023 ครับขอเสียงปรบมือกับเธอด้วย ทุกคนรอนะเวลาเธอตอบคำถามเป็นไวรัลแทบทุกครั้งเลยและวันนี้คุณแม่และคุณพ่อของเธอมาด้วยคุณแม่และคุณพ่อคนที่2พี่พิชชี่นะครับพีดีจากมิสแกรนด์ลำพูน 2023 ครับ ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมิสแกรนด์น่านของเราในวันนี้ครับและยังมีอีกหลากหลายจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ก๊อฟทัศนัยโคตรทองจากนครสวรรค์ คุณสนุกนะครับจากมิสแกรนด์นครพนมครับ พี่แต่นะครับจากมิสแกรนด์อำนาจเจริญ คุณริมด้านหลังนะครับพี่ชวนและพี่บอจากมิสแกรนด์อยุธยาและลพบุรีครับ และมีจังหวัดไหนอีกไหมเอ่ย สุรินทร์เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว สุรินทร์ต้องปรากฏตัวบ่อยๆครับติดตาม final สุรินทร์ด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับและตอนนี้กลับมาขึ้นบนเวทีของเราครับ3คนสุดท้ายพร้อมไหมครับ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ ไม่ทันแล้วค่ะโอเคตอนนี้3คนสุดท้ายพร้อมอยู่แล้วนะครับ ขอเชิญโจทย์จากคุณการเลยครับ ขอไมค์ให้กับการหน่อยครับ
ครับนะครับแม่ พีดีภาคเรานะครับจับแบบจับจุดมากเลยนะครับ แม่นะครับอ่ะ ก็เป็นโจทย์เพลงที่บอกไปแล้วครับเป็นเพลงมหามงคล นะครับโจทย์ของการทัศนะ เป็นเพลงนี้ไม่รู้ว่าแต่ละท่านจะเลือกเพลงไหนของการทัศนะมาซึ่งเพลงของการทัศนะเองนะครับมีความยากมากๆซึ่งเรา
โจทย์ก็ง่ายๆเลยให้เลือกเพลงของคุณการนะครับจะเป็นเพลงไหนก็ได้ท่อนไหนก็ได้ขอท่อนฮุก1ท่อน
ครับ ครับ
ส่วนใครร้องก่อนร้องหลังอันนี้คือข้อได้เปรียบเสียเปรียบเอาเป็นว่าใครเข้ารอบก่อนคนนั้นร้องคนแรกนะครับโอเคไหมคะ
ครับ
น้องบอกว่าเลือกเพลงซ้ำกันได้ไหม
เลือกเพลงซ้ำกันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับเพราะว่าอยู่ที่เนื้อเสียงของแต่ละคนอยู่แล้ว
ถูกต้องครับซึ่งตอนนี้สามารถตกลงกันได้เลยนะครับรับโจทย์กันสดๆผมก็รู้กติกาพร้อมกับคุณเลย
ครับผม
โอเคตอนนี้นะครับกติกาก็คือร้องเพลงของคุณการนะครับ1ท่อนฮุกจากเพลงอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรอบออดิชั่นนะสามารถ ร้องให้เต็มที่ได้เลย เดี๋ยวพี่การจะชวนคุยสักครู่หนึ่งเพื่อให้เมจิได้เลือกก่อนละกันครับ เมจิเข้ารอบคนแรก และตอนนี้ครับเมจิพร้อมไหมครับ เมจิพร้อมอยู่แล้ว ทีมงานครับเชิญไมค์ให้น้องด้วยครับ ถือเป็นการยืดเวลาให้น้องอีกนิดหนึ่ง คนเชิญไมค์สวยมากๆครับ แต่งหน้าตั้งแต่เช้าก่อนนางงามอีกนะ เมจิขา
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญตรงกลางเลยครับ ชื่อเพลงไม่สำคัญค่ะเอาแค่ร้องได้
โอเค
inner ของเราเต็มที่ในแบบของเรา
ค่ะต้อง
หนูคือเมจิ
เมจิค่ะ พลอยพัชชาอำเภอปัวค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่า เมื่อ2 วันที่แล้วค่ะ หนูได้มีการเส้นเสียงอักเสบ แล้วก็ได้ไปทำการฉีดยาที่โรงพยาบาลมาแล้ว ถ้าฟังได้พอฟังได้นะคะ ก็กรุณาเอ็นดูหนูด้วยนะคะ หนูจะร้องเพลงที่พี่การร้องเมื่อสักครู่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อไม่เป๊ะก็อย่า ตีหัวหนูนะคะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย ถูกไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากนะจากคนที่ป่วยเส้นเสียงอักเสบนะครับวันนี้เธอเต็มที่มากๆและนี่คือเมจิคนแรกครับเดี๋ยวเสร็จครบทั้ง3คนเดี๋ยวให้คุณการคอมเมนต์ทีเดียวเลยขอเชิญคนต่อไปเลยครับ เมจิเข้าไปพักก่อนได้เลยคร
ได้ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ
ส่งไมค์ให้ตัวตึงค่ะ
อ่า ได้เลยตัวจี๊ดเธอ
น้องแคทพร้อมไหมครับ คนนี้คงไม่ต้องถามว่าพร้อมหรือเปล่าจะพร้อมมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
ก็ เดี๋ยวหนูขอบิวทุกคนไปพร้อมๆกันกันค่ะ
น้องแคทขาพี่กันมีกติกาเพิ่มมาให้
อ้าว
คุณมีเวลา1นาทีครับ
พอ
เพราะคนนี้นะถ้าไม่มีเวลานะคืนนี้5 ทุ่มก็ไม่เสร็จผมว่า ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ก็ใครที่กำลังอกหักแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยถูกเลือกเลยเพลงนี้ก็เข้ามากๆเลยค่ะ ปีศาจร้ายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากจะถามว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรรักกายก็รักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขามองใด อสูรกายโหดร้ายตนนี้ถ้าบังดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา
และนี่คือ MGN 08 น้องแคทชัญญธิดาครับ เมื่อกี้หนึ่งในเนื้อเพลงของเธอ พี่กันตอบเลยว่าบอกเป็นอย่างครับ ร้องได้ดีขนาดนี้สุดยอดมากๆ
โอ้โห
วันนี้อีกหนึ่งตำนานนะ ใส่ชุดราตรีถือไมค์ร้องเพลงของคุณการด้วย และคนสุดท้ายพร้อมไหมคะ คนนี้คงไม่ต้องถามเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ทุกคนโทรศัพท์มือถือพร้อมไหมครับ เตรียมยกขึ้นมาอัดได้เลย น้องเนสพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
1 นาทีเชิญครับ
นี่จะมาร้องเพลงนาคานาคราชนะคะ สาธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเสโสของลูกด้วยนะสาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมาช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่สาธุสาธุวอนปู่นาคาพญานาคราชขอให้ลูกพ้นภัยขอให้รับงานทรัพย์เงินทรัพย์ทองทรัพย์คนรักใคร จงหลั่งไหล เข้ามาในชีวิตลูกด้วยเธอ
สาธุครับ และนี่คือเมสประกายเพชรครับ แต่ด้านหลังสองคนนั้น เราทำวงได้เลยนะ มีนักร้องนำพร้อมแดนเซอร์ด้วย ขอบคุณนะครับเมจิและแคทเนสตอนนี้ทำได้เต็มที่มากๆ เชิญพักได้เลยครับ โอกาสนี้ครับต้องเชิญคุณการบนเวทีด้วยครับ เชิญเลยครับ หลังจากนี้นะครับเราจะทำการคอมเมนต์น้องๆทั้ง 3 คน
ครับ
เริ่มกันที่คนแรกก่อนเลยนะครับ กับน้อง เมจิ คุณการมีอะไรจะคอมเมนต์เชิญเลยครับ
ความจริงนี่อยากเอาเข้าทั้ง3คนเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมี character ที่ไม่เหมือนกัน
หมายถึงเอาเข้าสังกัด
เข้าไปในเวทีการประกวดก่อนครับ
อ๋อเข้ารอบก่อนเข้ารอบก่อน
ผมขออนุญาตเอาตัวเองให้รอดก่อนคนเดียวก่อนนะครับสังกัดผมนะครับ
<laughs> เชิญครับ
ก็คนแรกนะครับคนแรกที่ร้องคือ
คนแรกคือชุดทองตรงกลางเนาะน้องเมจิครับ
พี่เมจินะครับสวัสดีนะครับ คือด้วยความที่ รู้เลยว่าอาจจะเป็นคนขี้อายในการร้องเพลง แต่ว่าเขามีความพยายามแล้วก็ทำเต็มที่นะแต่ผมอยากจะแนะนำหนึ่งสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เมจิเองหรือว่าพี่ๆที่ผ่านเข้ารอบไปเองนะครับมันมีหนึ่งสิ่งเลยคือการฉีดยา ขออย่างเดียวเลยอย่าฉีดยาเส้นเสียงเป็นเด็ดขาด เพราะหนึ่งเลยผมเคยฉีดมาแล้วผมเคยประสบผลมาแล้วนะครับมันหายก็จริงในระยะเวลาที่เร็ว แต่มันมีผลระยะยาว
ครับ
เพราะฉะนั้นการฉีดยาไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเองที่ยืนอยู่บนนี้หรือว่าพี่ๆที่ใช้เสียง เองก็ตาม นะครับอยากให้รักษาด้วยการธรรมชาติธรรมชาติคือการออกกำลังกาย
เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆนะพี่การเสริมให้แล้วกัน
นะครับ ครับ ครับ
ดื่มน้ำอุ่นเนาะอุณหภูมิธรรมชาติและก่อนที่เราจะขึ้นเวทีใช้เสียงเนี่ยเราต้องวอร์มเสียงก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่ามันจะเป็นการทำลายเสียงในอนาคตเราระยะยาวด้วย
น่ารักมากๆนี่คืออีกหนึ่งคำแนะนำของน้องการนะครับกลับมาที่น้องเมจิกันบ้าง
ก็ฝาก ครับ ครับ
คอมเมนต์น้องได้เลยครับคนแรก
เป็นคนที่มีความสามารถนะครับเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ชอบความพยายามที่อยากจะร้องแล้วก็ชอบความพยายามในบทบาทที่ได้รับ นะครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ต่อๆไปแล้วก็ในภายภาคหน้าก็อาจจะได้ยิน ชื่อผู้หญิงที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนที่ชื่อเมจิกนะครับ
ขอบคุณคุณการครับ คอมเมนต์ของเราเนี่ยดูจะแบบว่า
ครับ
soft มากๆเลย
ครับ
ดูเป็นพลังบวกให้กับน้องๆ
ครับ
คนต่อไปขอแบบว่า ดุๆเลยได้ไหมครับ
เอ้ยยางออกมาอย่างเนี่ย
คอมเมนต์โหดๆเลยให้น้องสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงๆน้องแคทเชิญเลยครับ
อ๋อคนมาดูเนาะ โอ้คนนี้ผมน่าจะไม่ต้องมีอะไรบอกเขาแล้วนะครับ เพราะว่าผมชอบการกล้าแสดงของเขามากๆนะครับเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ยังขายขำด้วยนะครับ สวยแล้วก็ขายขำด้วย อ๋อขายสวยอย่างเดียวนะ เป็นคนตลกเฉยๆนิดๆน่ารักน่ารักนะครับ
เดี๋ยวครับการที่เราจะบอกว่าเราสวยเนี่ยต้องให้คนอื่นเป็นคนบอกนะน้องแคท
ผมบอกไปแล้วไงผมนับเกิดร้องมาแล้ว
โอเค สวยด้วยและคุณการบอกว่าตลกด้วยเชิญต่อเลยครับ
ชอบความกล้าแสดงออกของเขา เพราะหนึ่งเขาเป็นคนที่คือสมมติว่าถ้าสมมติว่าเขาได้ตำแหน่งไปเนี่ยไม่ต้องห่วงการ entertain หน้าเวทีเลยสมมติว่าเขาจะจัดงาน meeting ทางกองเขาอาจจะจัดแบบว่าคอนเสิร์ตคนนี้ไม่ต้องห่วงเลยคนนี้นี่พร้อมที่จะ support หน้าเวทีให้เอาอยู่แน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับน่าจับตามองมากคนนี้ต้องรอติดตาม
ขอบคุณครับและคนสุดท้ายของเราครับน้องเนสประกายเพชรครับ
ครับเลือกเพลงยากมากคนนี้นาคานคราชนะครับ เป็นนักร้องอยู่แล้วไหมครับ เป็นไหมครับ
เป็นนักแสดงลิเกค่ะ
เป็นลิเกถึงว่าเสียงมีความเป็นแบบลิเกนะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเอื้อนแบบไทยๆอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าห่วงในเรื่องเสียงเลย เพราะว่าผมสังเกตมิสแกรนด์มาหลายปีแล้วนะครับเพลงที่ ได้ร้องมาเนี่ยตั้งแต่พี่อิงฟ้าต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคาถาขุนแผนเป็นแนวเชิงลิเกหมอลำก็มีเพราะฉะนั้นคนนี้น่าจะเข้าศาสตร์ได้มากเข้าถึงต้องบอกว่าคือเขามีความสามารถอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ร้องเปล่งออกมาเนี่ยได้ดีมากๆแต่อาจจะแบบว่า
ใครจะไปรู้นะว่าปี 2022 เรามีหมอทำขวัญนาคไปแล้วกับพี่อิงฟ้า ปีนี้อาจจะมีลิเกอีกหนึ่งคน
ลิเกก็ได้ไม่แน่ อะไรนะ คณะสอนรามนะ โอ้โหแล้วนี่ออกมาแล้วเขาได้นางเอกหรือยังครับเนี่ย อะไรนะ นางร้ายโอ้เป็นนางร้าย
เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากๆเลยสำหรับน้องเนสของเราครับขอบคุณคุณการด้วยนะคร
ครับ ครับ ขอบคุณคัรับต้อง
บขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆและกำลังใจให้กับน้องทั้ง3 คนครับขอบคุณนะครับ
รอติดตาม ขอบคุณ
และตอนนี้นะครับเราได้คอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แสดงความสามารถในรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วด้วย